ข้าวแตกดี
สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งเนาะจ้า ยายจันทร์เพิ่นก็สิมาเฮ็ดปลาร้าปลากะเดิดสู่กิน ขั้นตอนแรกนี่คือยายจันทร์เนี่ยสิเอาข้าวเปลือกของเฮาเนี่ยมาคั่วให้เป็นข้าวตอกแตก แล้วก็สิเอาไปตำ เพื่อที่เอาไปเป็นแนวหมักกับปลาร้าของเฮา นี่ ลาวกำลังคั่วข้าวอยู่ เอาผ้าถาดปิดไว้เพราะมันฟงเนาะจ้า ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วล่ะ ใกล้สิได้ปรุงออกมาตำ ให้มันเหลืองๆ แม่นบ่ยาย
เหลือง
มันจั่งสิได้หอม
เออ ที่มันขาวโพด
ก็คือดอกที่มันแตกมานี่มันก็จะเป็นเม็ดข้าวเนาะ แล้วก็คั่วให้มันเหลืองมันหอม เพราะเวลาที่เราเอาไปหมักปลาร้านี่ มันก็สิได้มีความหอมความเค็มของปลาร้า ให้มันเข้าเนื้อกับตัวปลาร้าแม่นบ่ยาย
แม่น ก็สิเข้ากันกับปลา
ข้าวตอกแตกของเฮาตอนนี้ยายจันทร์ลาวก็คั่วได้ที่แล้วเนาะค่ะ ลาวก็สิเอาออกจากกระทะนี่เอาไปตำ อันนี้กำลังพอดีแม่นบ่ยาย
พอดีแล้ว
บัดนี้เฮาก็สิไปตำให้มันมุ่นๆ เลยแม่นบ่
แม่น
แล้วก็เอาไปหมักใส่กันกับปลากะเดิดน้อยเฮา
ไปตำ
ปลากะเดิดเฮาก็พร้อมแล้ว บัดทีนี้ยายจันทร์ลาวก็สิเอาข้าวตอกแตกที่คั่วตะกี้มาตำกันนะจ้า ปลากะเดิดก็ตัดหัวใส่ขี้ออกแล้วเรียบร้อย ล้างทำความสะอาด พร้อมกับที่สิเอามาหมักใส่กับเครื่องหมักเนาะจ้า คันมันคั่วสุกดี มันกรอบดี มันก็ตำแหลกง่ายแม่นบ่ยาย
แม่น
มันก็สิเอาไปหมักใส่กันกับเนื้อปลาเข้ากันได้ดีเนาะ แล้วก็ตำให้มุ่นๆ เลย
ตำให้มันละเอียดก่อน
บัดพอยายจันลาวตำมันข้าวตอกแตกที่เฮาคั่วแล้วละเอียดแล้วนะจ้ะ เฮาก็สิมาปั้นเอาปลานี่ออกให้มันสะเด็ดน้ำน่ะ เอาลงไป เอาตำให้มันเข้ากัน เกลือเนี่ย ที่เฮาสิเอามาเฮ็ดปลาร้านี่ ให้เอาเกลือสินเธาว์ เพราะว่าถ้าเป็นเกลือไอโอดีนเนี่ย มันสิเค็มปิดลิดโพด อันนี้สิเป็นเกลือบ้านที่เพิ่นเฮ็ดเอง แล้วยายจันลาวก็สิตำให้มันเข้ากัน ตำให้แหลกเลยบ่ยาย หรือว่าจั่งใด
ตำให้แหลกเลย
หรือว่าให้มันคงเป็นโตอยู่จักหน่อย
ก็แต่ว่ามันก็บ่แหลกเบิด คือโตดอก
ก็คือตำให้มันเข้ากันเนาะ ตำให้มันเข้าข้าวคั่วกับเกลือ
ข้าวคั่วกับเกลือ เข้ากัน
ให้มันเข้าถึงเนื้อปลา นี่จ้ะ ก็เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วก็คือปลาร้า นี่ก็สิเป็นกรรมวิธีง่ายๆ ของคนอีสานที่เพิ่นถนอมอาหารไว้กิน เป็นใส่แกง เป็นใส่ส้มตำนี่ มันของมักอยู่แล้วเนาะ อย่าสิพลาดได้เลยนี่ โดยเฉพาะปลาร้าปลากะเดิดนี่ ขึ้นชื่อลือชาเลย ตำแจ่วก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บ นี่คือปลาร้าปลากะเดิด เฮาก็สิหมักไว้ประมาณจักเดือนหนึ่งก็กินได้เนาะยาย
กินได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนี่ก็พอดี มันเป็นปลาร้าปลาน้อยเนาะ บ่แม่นปลาร้าปลาใหญ่
ปลาใหญ่ ปลาน้อย
มันปลาน้อย ประมาณเดือนหนึ่งนี่มันก็เป็นโตปลาร้า แต่ว่าบางบ้านเพิ่นก็สิใส่เป็นอันนี้แม่นบ่ยาย เป็นอันฮำเนาะ ฮำคั่วเนาะ
คันถ้าฮำนี่มันเป็นแยะๆ
มันสิเป็นแยะๆ คำว่า
ฮำนี่มันบ่มีเข้า จักหน่อยมีแต่ฮำบ่จ้อยจ้ะ
มันมีแต่เปลือกแม่นบ่
แต่เปียกมันนะ
แต่ว่าอันนี้คือเฮาใส่ข้าวไปพร้อม
ใส่ข้าวพร้อม
เอามาตำใส่กัน อันนี้ยายจันนะจ้า ลาวก็สิโชว์ฝีมือในการทำปลาร้าปลากะเดิดสู่กิน อีกประมาณจักเดือนหนึ่ง เฮาได้กินแน่นอนเลย ปลาร้าปลากะเดิดฝีมือยายจัน แซ่บๆ นัวๆ เลยนี่ ตำแจ่วแฮงแซ่บ ยายจันลาวก็ตำปลาร้าปลากะเดิดนี่เข้าเครื่องกันแล้วเรียบร้อย บ่ว่าสิเป็นข้าวคั่ว แต่ว่าข้าวคั่วของเฮานี่เป็นข้าวตอกแตกคั่วเนาะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ตำเข้ากันแล้วเรียบร้อยก็เป็นปลาร้าปลากะเดิด
ปลาร้าปลากะเดิดเด้อบัดนี้
นี่ เข้ากันแล้ว ก็สิเอาใส่ภาชนะปิดฝาไว้ บ่ให้มันเน่ามันเสียเนาะ
หอม หอมข้าวคั่ว
เป็นข้าวเปลือกเฮาเอามาคั่ว เฮ็ดเป็นข้าวตอกแตกแล้วก็เอามาตำให้มันมุ่นเนาะ มันเลยหอม นี่ง่ายๆ บ่ได้ยากแม่นบ่ยายจัน
บ่ได้ยาก เฮ็ดวิธี
อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว แล้วก็ปิดฝาไว้เนาะ
ปิดฝาไว้เท่านั้นบัดนี้
นี่แหละจ้า วิธีการเฮ็ดปลาร้าปลากะเดิด ง่ายๆ โดยยายจัน แซ่บๆ นัวๆ